กราบสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผม Devil Breaker หรือ DBK Channel นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยว จะมาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในการอัพคลิปเมื่อวานที่ถ่ายปากคนบักได้นะครับ แล้วปากดีนะครับ เด็กน้อยปากดีนะครับผม ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็มา FB นะครับผม First Blood นะครับ ใครอยู่ DK นะครับ อยากลองแบบเอาตัวกลางๆมาลองกับมันแล้วชนะนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผม ก็ลองดูแล้วกันนะ ส่วน ID นะครับ ID นะครับ ตัวผมคือ ID นี้นะครับ จะแอดมาก็ได้นะครับผม ส่วนไอ้นี่นะครับ เรื่องของ ID ตัวมันนะครับ ผมมีในคลิปนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะตัดมาให้ลงในคลิปนี้ก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับผม เดี๋ยวผมจะพิมพ์ลงในช่องนี้นะครับ เรียงไงเดียพิมพ์ลงในช่องนี้นะครับ หวังว่าคงจะอ่านออกนะครับ ผมอัด frame rate สูงสุดและ full size นะครับ เพราะว่าแค่นี้มันทำให้เห็นภาพชัด แล้วก็ไม่ได้เล่นนะครับทำให้ไม่ lag นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม โอเคนะครับ ก็ลองพิมพ์ในนี้ก็คงจะเห็นเนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตัดคลิปไปนะครับ ผมลืมดูไว้เนี่ยแล้วว่า ID มันเดี๋ยวผมไปดูมาแล้วก็วางให้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวตัดคลิปไปครับ ตัดคลิปมาแล้วนะครับ หน้าต่างที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือไอเด็กปากเหี้ยเมื่อวานนะครับ ผมก็หามันเจอแล้วนะครับ นี่ครับยศหัวกะโหลกนะครับอารอนซิกแซกนะครับผม อุ้ยกดโดนอารอนซิกแซกนะครับ ชื่อนี้นะครับ นี่จำไว้เลยนะ ผมอัด frame rate สูงสุดแล้วนะ ภาพมันจะชัดมากนะครับ full size ด้วยนะครับ นี่ครับอารอนซิกแซกนะครับผม แล้วก็อยู่ clan นี้นะครับ Never Black นะครับผมเป็นสมาชิก clan นะครับ ID ของตัวนี้นะครับจำไว้นะครับ ผมจะสะกดอย่างช้าๆทีละตัวนะครับ 5 3 9 9 3 4 8 นะครับ โอเคครับ ตามนี้นะครับ 5 3 9 9 3 4 8 นี่คือ ID ตัวละครมันนะครับ และส่วนชื่อก็อารอนซิกแซกนะครับ จะมีขีดเล็กๆอยู่ข้างบนด้วยนะครับผม ใครสนใจจะ fight กับมันก็ไปได้เลยครับผมที่เกียจ fight กับมันแล้วนะ แล้วก็คู่แต่งงานนะก็คือหล่อ9วันนะครับ ไม่รู้ว่ามันแต่งกันได้ยังไงนะจะจอมพลนะแต่จริงๆผมว่ามันไม่น่าเล่นมาหัวกะโหลกได้เนี่ย พอดูของมันก็ไม่ดีอะไรเลยนะ นะครับมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะอยู่หรือไม่นะ ไม่อยู่นะครับออฟอยู่นะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับเดี๋ยวผมตัดคลิปไปนะครับ ขออนุญาตตัดคลิปบ่อยหน่อยนะครับเพราะมันต้องใช้เวลานิดนึงครับถึงจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมตัดคลิปไปครับผม ตัดคลิปกลับมาอีกครั้งนะครับผมก็เจอมันแล้วนะแกะอักขระได้ครับโอเค นี่นะครับมันอยู่แคลน 7M เหี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่ะอ่านไม่ค่อยออกว่ะคำศัพท์ภาษาอังกฤษห่วยมากอ่ะ เป็นสมาชิกแคลนนะครับ แล้วก็ ยศจอมพลแล้วนะแต่สมองยังเหี้ยอยู่เลย อันนะมันมี2คนนะครับฟังดีๆนะครับบอกไว้2คนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เสียงจะเป็นของไอเด็กเหี้ยคนแรกที่ผมให้ดูไปนะครับคนที่2นี่จะพูดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทุกท่านจะได้ยินเปล่านะครับแต่แกะอักขระดีก็จะเป็นเสียงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยครับผม โตเป็นควายแล้วยังไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะครับเตือนตั้งหลายรอบแล้วนะ นี่นะครับจำ ID มันไว้นะครับผมจะสะกดทีละตัวถ้าเกิดใครอ่านไม่ออกนะครับ จะสะกดแล้วนะครับ ID ตัวละคร5 7 1 2 9 6 9 นะครับ ย้ำนะครับ5 7 1 2 9 6 9 นะครับส่วนชื่อตัวละครนะครับเป็นเลข3ไทยนะครับแล้วก็ตัว W ครับ แล้วก็ตัว O ครับ ต่อเต่าครับหันอากาศวอแหวนแล้วก็เลข3นะครับอ่านว่าพอตัวนะครับแต่มันจะเปลี่ยนแค่ ตัวออ่างเป็นตัว O นะครับตัวพอพานเป็น W นะครับอันนี้ก็เป็นเลข3ไทยปกตินะครับผมโอเค ใคร2คนนี้อยู่เซิร์ฟ FB ทั้งคู่นะครับรวมทั้งผมก็อยู่ FB นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับใครอยากไฟกับมันก็เชิญเลยครับมันก็ทำให้ผมรู้สึกดีครับที่ทุกคนเห็นด้วยกับผมนะครับว่าผมถูกก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดแชร์นะครับผมไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ